โห โหนี่ Roblox เหรอครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันสวยเกินไป มันสวยเกินไปครับ สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านนะครับอยู่กับผม gongza วันนี้อยู่กันที่หน้าเว็บ Roblox กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกมเกมหนึ่งที่หลายๆคนก็ขอกันมาแล้วก็เป็นกระแสพอสมควรเลยสำหรับเกมเกมนี้นะครับ Frontlines นะครับผมซึ่งเป็นเกมที่เล่นใน Roblox นะซึ่งณตอนนี้ก็เป็น demo อยู่นะครับเห็นเขาบอกว่าภาพสวยมากระบบเกมคือแบบมันไม่ใช่ Roblox คือ คือดีมากนะครับผมก็เออต้องลองดูว่ามันจะสวยขนาดไหนซึ่งก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากหากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับ ว้าว โอ้ แค่ฉากหลังมันก็สวยมากแล้วนะ โห โหนี่ Roblox เหรอครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยมันสวยเกินไป มันสวยเกินไปครับ เฮ้ยภาพสวยมากโอ้ผมเข้ามาคือว้าวเลยเนี่ย นี่ถ้าไม่บอกนี่ผมไม่เชื่อว่าเล่น Roblox อยู่อะ นี่เก็บยังไงอะกด E เหรอ เฮ้ย มันสวยเกินไปแล้วศัตรูอยู่ไหนวะผมหาศัตรูไม่เจอเฮ้ยสวยจัด สวยจัดสวยจริงสไลด์ได้ด้วยนะฮะ ว้าวแล้วมันอยู่เกิดไหนกันเนี่ยเอาฝั่งตรงข้ามเหรอครับนี่เราดูอ๋อโอเค เอาเอาเอา อยู่ไหนอะ เห็นละขอยิงหน่อยดิเพื่อน เออขออยู่อุ้ย ว่าไงเพื่อน reload อุ้ย มาดิครับ ภาพเปิดได้ปะ ฮึบ อุ้ย เฮ้ยมันสวยเกินไป โอ้ แล้วมือถือก็โอ้ยได้ระเบิด ปาเบิดเฉยๆอู้เจ๋งว่ะ เฮ้ยมันมันมัน perfect มากเลยครับ นี่ขนาด demo นะโอ้ โหนี่ขนาด demo นะแล้วเกมเต็มจะขนาดไหนเนี่ยเกิดมาใหม่ แล้วมันปืนกระบอกเดียวเหรอ เสียงคนเดินข้างหลังเหรอครับอ๋อเพื่อนเราเหรอ อุ้ย นี่ปืนอะไรอะลูกซองครับ เก็บกระสุนได้ด้วยอ่ะ โอ้ my god นี่ปืนอะไรอ่ะ หมดแต่ชื่นชมกับภาพนะฮะสรุปไม่ได้ อุ้ย ยิงกันไวมาก ปิง ปิงไม่เยอะด้วยเนาะดีดีดี มี kill cam ด้วยนะโอ้ยเจ๋ง อ่ะอ๋อแล้วอ๋อ อ๋อปืนมันเปลี่ยนตลอดเหรอครับอ๋อผมก็นึกว่าเลือกปืนได้ อันนี้คือโอ้ปืนพกลูกซองเหรอครับสามนี่เป็นอะไรเฮ้ยคาลิมบิด ดูดีเลยข้างในยังสวยเลยอ่ะ โอ้ อันนี้ Roblox มันก็พัฒนามาแบบนะครับยิ่งเกมผมว่า Roblox ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอีกหนึ่งเกมที่แบบว่า พัฒนาเรื่อยๆนะแล้วพัฒนาแบบดีด้วยนะครับผม ประตูอยู่ไหนเนี่ย อึ๊บ โอเค กระสุนมีกี่นัดเนี่ยสิบสามนัดเองเหรอ เหรอกระสุนมีสิบสามนัดเองเหรอ ฮึบ เออปิงไม่เยอะด้วยนะ กระสุนหมดแล้วเหรอ โอเคสวยอยู่ โอ้ โอ้อ่ะอ่ะ อ๋อจะ reload ปืนนี้โอเคเอาปืนนี้แล้วกัน กระสุนน้อยมากสิบสามนัดเอง โอเค tactical reload ได้ด้วยเหรอ ไหนเราดูสิเฮ้ยได้ด้วยเนาะ อย่างเจ๋งเลยนะ อย่า ping เยอะเพื่อน reload ใครยิงมา วิ่งใส่ข้างหน้าอัดไปดิครับอือหือสองตัว โอ้ยชอบว่ะ คือตอนนี้ผมไม่รู้สึกว่าผมเล่น Roblox <laughs> อันนี้ผมรู้สึกว่าผมโหลดเกมออนไลน์เกมหนึ่งมาเล่นครับแค่ว่าตัวละครมันเป็นแบบเหลี่ยมๆแบบ Roblox แค่นั้นเอง ที่เหลือคือสวยมาก อืม reload วิ่งไป reload ไปด้วยนะเจ๋งว่ะ หนึ่งลูก อีกหนึ่งลูก reload ก่อน ตาย อุ้ยเยอะจังเลย ไปฮะโอ้ดูดิครับดูภาพดิครับ <laughs> เห็นเขาบอกว่าจะเน้น team deathmatch เป็นหลักเป็นหลักด้วยนะครับสำหรับในเกมนี้นะฮะ สุดหมด กระสุนมีกี่นัดเนี่ย มันแป๊บเดียวหมดเลย ปืนมันเปลี่ยนตลอดนี่ได้ max สี่สิบแล้วปะดีดีดี นี่มีคนเหรอ อุด เงี้ แปลว่า hip fire ก็ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะต้องเล็ง วิ อ้าว แพ้แล้วอะไรเว้ยวอร์มวอร์มเกมแรกเราวอร์ม หกสิบเจ็ดทับเจ็ดสิบอ๋อเล่นเกมละเจ็ดสิบตัวนะครับผม มี last kill ด้วย แค่เนี้ยโอเค <laughs> เก็บไปเก้า kill นะผมฝั่งนู้นยี่สิบสอง kill เฮ้ยมีหลายด่านด้วยหรอ Port ของมี King of the Hill ด้วยอุ้ยมีหลายโหมดเหมือนกันนะเนี่ย Spawn ว้าว โอ้ เออกระสุนมีสิบห้านัดจริงๆนะเนี่ยผมไม่ได้ดูผิดนะ อ๋อมีคิวด้วยเหรอเย้ย โอ้ reload โอ้โหเกือบตาย กระสุนน้อยมากเลยอ่ะ อ่ะเพื่อนเลย <laughs> โทษทีดีนะยิงเพื่อนเองไม่ได้โอเค หนึ่งลูกมีคนออกมาแน่นอนเชื่อผม สวยอยู่ อยู่ทางด้านด้านขวาผมเลยเนี่ย โอ้ แบบวะ สวยแต่ปืนมันแรงครับ กระสุนน้อยจริงแต่ damage แรงมาก เย้ยโทษทีโอ้ เอ้า โอ้โอ้ ตาย เย้ยศัตรู เออโอ้เยอะมากแต่ยิงมันมากโอ้อะไรพวกเนี้ย โอ้ โอ้แหละ <laughs> เปลี่ยนปืนมั่งสามสิบนัดอ่ะโอเค ไม่โดน reload อ๋อสุนหมด โอเค เข้าไปครับหนึ่งลูกอุ้ย เง โอเคได้เป็น เอ็ม พี ห้า แล้วครับคราวนี้ บางคนก็ยังแหลกๆกันอยู่นะ โอเคเลยเพื่อน อึ๊บ เย้ยอ้าวจะปาระเบิดซะหน่อย เกิดมา ขวามีคนใช่ไหม ฮึบความเบิดพอดีด้วยนะเยี่ยมไปเลย อ้าวกระสุนหมดกระสุนอ๋อสิบห้านัดอีกแล้วนี่หว่า สิบนัดเองเหรอครับเพื่อนกระสุนน้อยมาก โอ้โหกระสุนแบบ อ๋อ reload เออ ตายหนึ่ง reload เออ มาครับอืมกี่ศพแล้วเนี่ยสี่ศพไปดิภาพอย่างสวย โอ้ยสุดยอดภาพมันสวยจริงนะคือเล่นตอนนี้ <laughs> คือมันสวยมากครับ เปลี่ยนปืนมาหุ้ยห้าสิบนัดว่ะ คือตอนนี้คือดวงล้วนๆนะฮะ <laughs> คือพอได้ปืนดีๆเนี่ยไม่ค่อยได้ยิงฮะตายก่อนนะฮะแต่พอได้ปืนไม่ดีเนี่ยโอ้โห ได้ยิงรัวๆเลย หนึ่งลูก ตาย มา มาโอเคหนึ่งลูกซ้ายมีปะ Reload ก่อน โอเคอ้าวมีคนโดดไปข้างล่าง โอ้ยเยอะมาก <laughs> กระสุนสิบห้านัดอีกแล้ว อ้าวตายหนึ่ง reload โอเคไป หนึ่งลูกเข้าไปก่อน หนึ่งลูก โดนอยู่แล้วหนึ่งเพื่อน ตาย ขวามาเหรอ โอเค ยืมปืนอ่ะโอ้กดผิดจะจะยืมปืน <laughs> จะกดอ๋อกด E เก็บปืนไม่ใช่กด F กด F นี่ทำอะไรอ่ะ อ๋อปะ อ๋ออ๋ออ๋อปามีดใส่เหรอครับอุ้ย หล่อเท่กระสุนสิบห้านัดอีกแล้ว ผมเป็นอะไรกับไอ้ปืนกระบอกนี้วะไม่เข้าใจ ได้บ่อยๆ ขอกระบอกอื่นบ้างเถอะครับเฮ้ยหกสิบนัดว่ะ อย่างเงี้ยโอเคนะแต่ว่า damage ก็จะเบาเนาะ ไปหน้าศัตรูนี่วะ ตาย ก็ได้อยู่นะ โอเค เอาก่อนหนึ่งลูก อีกหนึ่งลูก ข้างหลังมีคนเหรอ มีคน reload ปืนอยู่อะ อยู่ไหนวะ ก็มาดิครับผมเล็งรออยู่ผมเล็งรออยู่ อ้าวเพื่อนเราเหรอ ไปยืมปืนหน่อย อันนึงเพื่อน <laughs> reload ปืนอยู่ เออสวยอยู่ เกือบตาย เพื่อนเราเองโอเคมีคน ข้างบนข้างบนข้างบนตายหนึ่ง ตายหนึ่งสวย โอเคเลือดหมดแล้ว มันอยู่ฝั่งนี้กันฮะ ตาย โอ้โหวิ่งมาตายอย่างหล่อเท่ ด้านซ้ายมีด้านซ้ายมี ไปวะ ตาย หมดแล้ววะ reload ก่อนโอเคกระสุนมาเก็บเรื่อยๆเนาะ โอ้กำลัง reload แล้ว เล็งไม่ทันไอ้ปืนสิบนัดนี่อีกแล้วเหรอ ทำไมชอบให้กระสุนน้อยๆให้ผมจังเลย เออให้โอกาสผมยิงบ้างดิแบบยิงเยอะๆหน่อย สิบนัดนี่ไม่ทันได้ยิงเลย เก็บปืนคนอื่นนี่ครับ <laughs> ดีนะเก็บปืนคนอื่นได้นะ สามสิบนัดก็ยังโอเคน่าคุยอยู่ อ่าศัตรูตายแล้วเหรอโอเค ฮึบ อยู่ไหนเพื่อน สักหน่อยไหมล่ะเฮ้ยปืนพกก็เท่อยู่นะ เฮ้ยเล็งแบบโคตรเท่ เอา เอ็ม จี มาดีกว่าได้วิ่งยิงเย้ย โอ้โหลูกซองลูกซองอัดหน้าหน่อยไหมฮะ ระยะนี้ต้องซองอัดหน้าหน่อยไหม แต่พอได้ลูกซองมาไม่ค่อยเจอคนง่ายๆฮะจะเจอคนไกลๆนะฮะ อุ้ยได้นัดหนึ่ง โอ้โหแล้วดีลูกซองเจอทั้งขวาเจอทั้งซ้าย มีคนปาระเบิดมาทางขวา ขึ้นไปไหนแล้ววะช่องนี้ปะ ใช่ครับ อุ้ยได้หนึ่งได้หนึ่ง มาอีกเปล่า reload สวย บวกไปก่อนหนึ่งลูก โอ้ยจัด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  บ้าเอ้ยเข้าก่อนเข้าก่อนอือเกือบตาย ประตูไกลๆโอ้โหโคตรโอ้จะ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 โอ้โหเกือบตายเข้าไปก่อนเข้าไปก่อน โอเคสวย ผมเล็งรอเลยครับ เออมีเล็งจะเล็งข้างหน้าด้านไอ้นี่มาแทน เออเมื่อกี้เห็นขวาด้วยโอ้โหเยอะจังเลย มาเลยครับเพื่อน เออ reload คว้าไปก่อนหนึ่งลูกอ้า โทษที ปาไปก่อน เออ แล้วตอนผมปาระเบิดโดนคนแล้วแบบมันตายเลยได้ไงวะ ผมงงตัวเอง โอเคปืนสามสิบนัดอ่าโอเค ก็ดวงด้วยนะใครเจอปืนไม่ดีก็คือไม่ดีเลยนะ ศัตรูนี่วา เออ โอ้ reload โอ้ไม่ไหวครับเลือดไม่มี สามสิบนัดกันอีกแล้ว โอ้ยิงอย่างยากปืนดีซะด้วยโอเค reload โอเค เอาได้เอาได้ยังไงวะ อุ๊ยเอ้าแพ้อีกแล้วเหรอ เขาจ้า อุ้ยหกสิบเก้าทับร้อยอ๋อเกมที่แล้วมันเจ็ดสิบเองวะ เฮ้ยแต่สนุกนะ เกมสนุกมากเลยครับ ว้าว เออหัวแตก อีกสักเกมมา มันสนุกจริงยี่สิบเก้าคิวฮ่าเห็นไหมเล่นดีขึ้น อยากลองเล่นโหมดอื่นบ้างอะที่ไม่ใช่ team deathmatch แต่ทุกคนหยิบเฮ้ยเนี่ย King of the Hill เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเกิดมา แปลว่าพวกเอ่อ loadout นี่น่าจะยังไม่ให้เล่นนะให้ยังแบบยังไม่ให้ใช้นะครับคิดว่านะ แล้วมัน drop มันมัน drop อย่างเงี้ย <laughs> มีปืน drop อย่างงี้เหรอ โอเค ว่าไงเพื่อน ตายโอเค เย้ยขอโทษที โอ้ยเมื่อกี้ reload พอดีเลยศัตรูเพียบ Fire in the hole Fire in the โอ้โหระเบิดปลาไกลไกล แล้วน้องยึดอยู่ใช่ไหมเฮ้ยยึดยึดปืนหน่อยเพื่อนอ่าโอเค หกสิบป่ะเนี่ยอ่ายึดได้ยึดได้ ใครยิงวะใครยิงวะ ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมาอยู่ ข้างบนมี เอาเพื่อนโถยเพื่อนศัตรู นี่เรายึดอยู่ใช่ไหม อ่าฮะโอเค เราต้องคุ้มกันใช่ไหมครับ อ่าคุ้มกันมันก็น่าเบื่อไปดันใส่ดิครับรออะไรล่ะ สวัสดีเพื่อนๆเอ้ยขอคิวบ้างเซ่มีปะโอ้โหฝั่งเรานี่ไล่ใส่หมดเลยตอนนี้ เออโอ้โทษทีกำลัง reload ปืนอยู่ คือปืนเกมนี้นะครับถ้ายิ่ง magazine ใหญ่มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะยิ่ง magazine ใหญ่มันก็ยิ่ง reload นานนะ โอเค ตายหมดแล้วเหรอโถ่ไม่ได้ยิงเลย ว่าไงเพื่อน ตายหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอย่าวาร์ป อย่าวาร์ปโอเค เออ จะตายแล้วนะเพื่อนแล้วเพื่อนก็ last shot ไปโอ้โหเยี่ยมไปเลย นี่คือทีมเรายึดจะชนะแล้วอ่ะเอาเกมมันจบไวขนาดนี้เลยเหรออ๋อเพราะเป็นโหมดนี้ก็จบไวอ๋อเข้าใจแล้วทำไมคนเล่น team deathmatch กันเยอะ แต่ดูแสงนะครับ โอ้โหแสงและเงา Roblox ครับเนี่ยนี่ Roblox นะครับ สุดยอด reload อ้าวตายแล้วเหรอ อุ้ยนี่ปืนแล้วเนี่ย ว้าว โอ้สุดยอด มีหมายไม้ reload ก่อนจะชนะเนี่ยห้าสิบสามแล้วไอ้เก้าสิบสี่แล้วก็ก็คือโหมดหนึ่งก็คือไม่ยาวเนาะแบบว่าไม่ได้เล่นกันในแบบยี่สิบสามสิบนาทีนะโหมดหนึ่ง ถ้าแบบไอ้นี่กันจริงๆนี่คือประมาณห้านาทีไม่ถึงห้านาทีก็จบละนะครับโอเค ก็คร่าวๆแล้วกันสำหรับเกมนี้นะครับถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่เจ๋งมากและภาพสวยมากและสนุกมากนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ในส่วนของเกมไว้แล้วกันเนาะโอเควันนี้วันนี้แล้วกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์ครับถ้าอยากให้เล่นอีกคอมเมนต์มาเยอะครับทุกคนสนุกอันนี้ผมชอบไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ